ยังกินชีวิตตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนส
สีเสปัตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัต ปโมตติสุนัขขาตังสุมังคลังสุปะพาตังสุ สุกันโนสุมโหโตจัตุเยตังพรหมจาริสุปทากินัง วาจากรรมังปทากินังปทากิน มโนกัมมังปณิติเตปทากินาป กินานิกตวานลพันตัต ปทากิเนภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพพุทธา นัสตาโสทิมภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพธรรมาน โสทิมภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต
อีกคนหนึ่งที่ไปเรียนตรงนั้นเหรอ
ขอโทษพี่สวัสดี ตัวต่อนี่
น้ำก็ไม่เปียกนี่ก็เปียก พี่ใส่ได้เลยเนี่ย รู้สึกเลย
รับไปลูกรับเลยครับรับเลยครับรับตอบลูกประแคนประแคนเพื่อน ประแคนเพื่อน แคนอันนั้นแคนกันแคนกัน มาเลยใส่ตะกร้าลูกตะกร้าเห็นไหมตะกร้าเขียวๆลูกเห็นไหม
ใส่ สลับ เพราะว่าใส่ซ้ำกันไม่ได้ ที่ผมบอกพี่นั่นแหละ ของเรานะถ้าใครใส่แล้วปุ๊บ หยุดก่อนใส่ทีหลัง เพราะเราเตรียมมาพอดี ไม่เอาหนังไม่เอาเครื่องใน สองกล่อง ไม่เอาทุกอย่างไม่เอาขิง ไปดิ สวัสดีครับ อ๋อ เห็นอยู่ไกลๆว่ามันใช่เปล่าวะ
ใส่เลยครับ ใส่ลูก ใส่ลูก ใส่เลยครับ
เก็บบัวเก็บหมดเลยครับ
นี่ใส่เน้นข้อมูลเลยนะ
พร้อมกันนะครับ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุครับพวกเราก็แข็งแรงแข็งแรงทุกท่านเลยครับแข็งแรงแข็งแรงครับ